ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Recap มาจบกันแล้วนะครับอ่ะบอกเลยว่า อี พี ที่สิบสามเนี่ยเปี่ยม
เปี่ยมตอนท้ายๆเนี่ยแหละเปี่ยม
ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่สมบูรณ์แบบนะ มีฉากหมั่นไส้ มีฉากลุ้น
ใช่
มีฉากแบบ
มีฉากฮาด้วย
มีฉากฮา และมีฉากแบบ
อืม กระหนุ่งกระหนิ่งกัน
มี อ่า เราจะไปเริ่มที่อะไรกันก่อน
best scene เลยละกัน
เดี๋ยวสิ
เวินเฉาคือเอาจริงๆเป็นผู้ชายขี้ขลาดคนหนึ่งอะ
เออ ขี้ขลาด หลบอยู่หลังลูกน้อง
ใช
อื่ม ลูกน้องวนเฉาเนี่ยอันตรายจริง ไอ้คนเสื้อสีดำนั่นน่ะดูดูแล้วแบบมันเก่ง
อืม ใช่มันเก่งเนาะ
ผมรู้สึกว่ามันมีบางอย่างนะใน
อืม
อี พี ที่สิบสามอ่ะ ผมพยายามจับประเด็นดูละ ทำไมไอ้ไอ้เสื้อสีดำนั้นน่ะ ต้องมาสู้กับเจียงเฉิง แล้วก็ไป
อ๋อลูกน้องของของเวินเฉาอะนะ
แล้วก็ มาจับมือของเวินฉิง ผมรู้สึกว่าเขามี something กับเวินฉิงอ่ะ
แอบชอบเวินฉิงนี่หรอ
ใช่ ก็คนมีตั้งเยอะอ่ะ คน อันนี้คือความเห็นส่วนตัวและเดานะเออ
อืมอืม
เหมือนมี something กับเวินฉิงนะ อยู่ดีๆอ่ะ เขาจะไปกันละ ไอ้เวินเฉามันจะหนีกันละ ในฉากในถ้ำต่อสู้อ่ะ
อืม
มัน มันกลับมาสู้กับเจียงเฉิง ติ๊ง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  แล้วก็วิ่ง
อ๋อเออ
ทำไมล่ะ ทำไมจะไปก็ไปเลยได้นี่
เออเนาะ
แล้วก็มาสู้ทำไม
เหมือนแบบ
พอขึ้นไป
เจียงเฉิงก็ชอบเวินเวินฉิงไง
เออเจียงเฉิงก็มี เออมีบางอย่างเวินฉิง
มีใจให้แหละเขาก็ชอบกันแหละเออเออเนาะอาจเป็นได้
เราเดานะว่า อันนี้ <laughs> อาจจะคิดมาก <laughs> เออ
อาจจะคิดว่า <laughs> เออเพราะว่าอันนี้คือแบบเนาะ
เออ
อืมน่าจะเป็นไปได้นะ
และอีกอันหนึ่งที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ อี พี สิบสาม เนี่ย ชอบจินจือเซียนมาก ที่มีจุดสีแดงๆหน้าผากอ่ะ
ตรงไหนชอบตรงไหนของเขา
คือรู้สึกว่านางเนี่ยจะฟาดเวินเฉาตั้งแต่แรกเลย แต่เราก็ไม่ได้อะไรมากมาย
เออ มันก็แบบว่าความในใจไงคือทุกคนมีความเกลียดเวินเฉากันทั้งนั้นอะเออ
อืม เออ ฉากที่จะเอากระบี่แรกๆเลยที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนางก็
อืม ไม่ยอมปล่อย
เถียงแบบเถียงขาดใจเลยจนเหมียนเหมียนเนี่ยบอกว่าเออยอมเถอะ
อืม
พอมา
เออ
<laughs> ตลอดทางอ่ะ คือ อ่าคุณชายจินจือเซียนเนี่ยจะไฟมาก
จะไฟกับ
คือแบบรำคาญมาก รำคาญเวินเฉามาก
เออเวินเฉามันก็ทำตัวน่ารำคาญจริงๆเนาะ
เออ จนกระทั่งเนาะเว่ยอูเซียนเนี่ยตกลงมา
อืม
ลงมาดูกันหมดเลยทุกคนเนี่ยลงมาเพราะเป็นห่วงเว่ยอูเซียนนะ
เออเนาะ
ไม่ใช่แบบว่าโดนไล่ให้ลงมาใช่
อ๋อที่ทุกคนลงมาคือคือเป็นห่วงเว่ยอูเซียน
เออ
อ๋อ
เขาลงมาแบบ
ก็อยู่กับเว่ยอูเซียนก็ยังดีกว่าอยู่กับเวินเฉาเวินฉิงเอ้ยเวินเฉาเออ
อืม เวินเฉา เพราะว่า ลงมาเสร็จปั๊บเนี่ย เว่ยอูเซียนก็กลัวเลยเนี่ย แม้แต่เจ้าเนี่ยก็ยังเป็นห่วงข้าเหรอเออ
เออ ก็ยังเป็นห่วงข้าเหรอเออเออ
นั่นคือแบบ เพื่อลงมาหาเจ้าเนี่ย
เนาะ
ยังดีกว่าต้องอยู่บนนั้นอีก คือแบบเฮ้ย
อืม
จินจือเซียนแบบมานะ มา อี พี สิบสามนี่มา
<laughs> อีพีอีพีนี้คุณชายจินมานะเออ
เราชอบคุณชาคุณชายจินมากเอาให้เป็น
เออ
เอ็ม วี พี เลย อ่า แล้วก็มี part แบบเศร้าด้วย ลืมพูดถึงเลยเนาะ
อืม
part เศร้าก็คือขาของหลานจ้าน
ขาของหลันจ้านอืม
เลือดกระชอกแบบ คือหลานจ้านเนี่ยอาการหนักเหมือนกันนะอาการหนักแบบขั้นสุดเลยอะแล้ว
อืม อาการหนักแต่เขาไม่พูดออกมาเนาะเขาเงียบไว้อะเงียบตลอดทางเลยอะ
อ่า
เออ
ไม่บ่นสักคำบ่นอยู่กับเว่ยอือเซียนอย่างเดียว
อืม น่าเบื่อ
หลานจ้านเนี่ยตอนต่อสู้นิ่งมากเลย
อืม
ผมว่าในบรรดาคุณชายเนี่ย
ดูแบบสง่าผ่าเผยสุดๆตอนต่อสู้อะเนาะ
หลานจ้านนี่แหละเออคือแบบ
<laughs> ไม่ได้
คนอื่นเขาจะแบบ
เออ
วิฮะหน้าเขาจะไปกับ
อืม
ฮะอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลานจ้าน
หลานจ้านจะไปแบบเบาๆ ค่อยๆช้าๆแบบพริ้วๆเออ
เออ มันพริ้วเออ แบบนิ่งๆแบบสง่าสง่า
ความเห็นเราตรงกันเนาะอันเนี้ยความพริ้วของหลานจ้านนั่นเอง
อ่า ขาเขาเจ็บไงเขาแบบ
อืม
ดิ้นอะไรไม่เยอะนะฮะ วนเฉานี่ก็เกือบตายเหมือนกันแล้วมันก็ป๊อตเหมือนกันนะ
อืมป๊อตป๊อตมากเลยอ่ะเออ
ป๊อตมากเลยแล้วก็ คือแย่มากแล้วไม่รู้จะจะทำทำไมที่แบบว่าตัดเชือกแล้วก็เอาหินมา
เออ
คือทำทำไม
คือกลัวแบบเต่าคอยาว
เออ
ไต่เชือกขึ้นไปหรือว่าอะไร
ไม่งั้นก็ ถ้าถ้าไม่ชอบขนาดนั้นก็สู้กันแล้วก็ฆ่าเลยก็ได้แล้วมาทำอะไรอย่างนั้น
เออ ให้จบจบไปเอออันนี้คือแย่อะ
งงมาก
คือตัดเชือกไม่พอนะเอาหินมาปิดปากถ้ำอีก
เอาหินมาเออ ทำทำไม
เกิน เกินไปอันนี้เกินไปมากเนาะ
เออ
วนฉิงอะ
อืม
เราเห็นอีพีเนี้ยคือเขาเป็นห่วงพวก
อืมเขาเขาไม่ได้เป็นคนที่มีจิตใจแบบนั้นไงเขาเป็นมันคนจิตใจดีคนนึงอะ
อ้วยอิงมากเลยนะ อืม อืม
แต่บนเช้ามันเกินไปอะมันมันบ้าอำนาจไปเยอะและยิ่งแฟนนางนะ เจียวเจียวนะ
เจียวเจียว
ไปด่าเขาว่าเออนู่นนี่นั่นนะแล้วไม่ดูตัวเอง
อืม
เป็นแค่แบบอะไรเงี้ยเออเราไม่พูดละกัน
นางทัวดีเจียวเจียวอ่ะ
เจียวเจียวนะสวัสดีคืออันหนึ่งที่เราโป๊ะมากเลยก็คือเรื่องยากล้องจะโฟกัสยาทำไมว่าเราตามไม่ทัน
อืม ก็ว่าเขาอยากให้รู้ว่ายามันตกลงไปแล้วนะไม่ได้อยู่กับตัวเว่ยอิงแล้วนะอย่างงี้ไงอืม
อ๋อ อ๋อแบบเหลือให้ให้รู้ว่าเหลือแค่นั้นแล้วก็ใช้แบบ
อืม
นิดเดียวกับหลานจ้าแล้วก็จะได้แบบ นี้กัน
นั่นน่ะสิ
เว่ยอูเซียนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นคนที่
เออ เอ็ม วี พี อ่ะ
อ่าหลังจากที่จะต้องเปิดปากถ้ำละ
อืม
ก็เว่ยอูเซียน
คนหาเต่าอ่ะก็เว่ยอูเซียน
อ่า
อืม
เต่า
เออเราขอเรียกเต่าแล้วกันนะ
มันเป็นเต่าปะหรือว่าตัวอะไร คอมันอะไรอย่างนั้นนะ
เราขอเรียกเต่าแล้วกัน
แรกๆนึกว่าเป็นตัวดีนะหรือว่าเป็นปีศาจดีแต่มันเป็นปีศาจร้าย
อืมดูแบบตามันบ้องแบ๊วไงแล้วก็คิดว่ามันแบบเออมันน่าจะตัวตัวดีหรือเปล่า
เออ
มันไม่มีหรอกเนาะปีศาจตัวดีอ่ะเออ
ใดๆก็คือสงสารหลานจ้านมากคือขาเจ็บ
เออ สงสารเว่ยอิงด้วยนะเว่ยอิงเหมือนแบบแบกทุกสิ่งอย่างไว้กับตัวเองอะเนาะ
อืม แล้วแล้วนี่คือแบบเขาจะหนีกันเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าออกจากถ้ำนี้ได้เขาจะไม่กลับไปแล้วใช่ไหม
อุ้ยแต่ว่ามันยังไม่ตายนี่ปกติเขาต้องแบบ
ยังไงอ่ะ
ก็แมงเอ้ย
แมง
<laughs> แม่ ตัวนั้นน่ะมันยังไม่ตายไงตัวนั้นน่ะมันยังไม่ตาย
ก็มันมันเก่งเกินไปไงเนื้อหนังมันไม่เข้า ตอนนี้ก็ติด
แล้วเขาก็จะแบบปล่อยมันไปอย่างเงี้ยเหรอ
คนข้างนอกต้องมาช่วย คนข้างนอกต้องมาช่วยเนาะ
อืม
แล้วก็เขาก็บอกว่า เออ วู้เซียงก็บอกว่าเนี่ยทางแบบกูซูอาจจะมาถึงก่อนอะไรนู่นนี่เนาะ แล้วก็หลานจ้านก็บอกว่าเออวินเชิญผู้ช่วยฉูเนี่ยโดนเผาหมดแล้ว
อืม กูซู แตกแล้วเออโดนเผา
แล้วก็เจ๋ออูจินก็หายสาบสูญ ท่านอาก็เจ็บปวด
อืม
คือแบบเศร้าอ่ะ เศร้าจัดเลย
อืมร่างกายตัวเองก็แบบ
อืม
เจ็บปวดอีกอย่างเงี้ย <sighs> อืม
ไปเข้าเบอร์ซีน <laughs> เข้า best scene กันเลยดีกว่าครับผมนะฮะ
<laughs> โอเค
มาเป่าชิวใครจะพูดก่อน เชี่ยชาชู
โอเคเราพูดก่อน best scene ของเราคือเออตอนที่เว่ยอิงอ่ะ
จับเวิร์นเฉาเป็นตัวประกัน
จับเวิร์นเออจับเวิร์นเฉาเป็นตัวประกันแล้วก็ไปอยู่บนหลังเต่าตัวนั้นอ่ะแล้วก็ตอนที่แบบว่าเออใครเข้ามาเดี๋ยวโดนเดี๋ยว
อ่า อ่า
ปาดคอนะอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็จะได้ตอนนั้นอ่ะเราจะได้เห็นเห็นความขี้ขลาดของ
เวิร์นเฉา
เวิร์นเฉาอ่ะเออ
จากที่โหดโหดมาเนาะ
เราชอบตรงนั้นอ่ะแบบ
คือพอโดนอย่างนั้นเนี่ย
อืม ใช่
ตัวตัวตัวนี้แท้จริงเลยมัน
มันสะใจอ่ะแบบโอ้จริงๆแกเป็นคนอย่างนี้อ่ะอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย
เออเออใช
ไม่ได้เก่งอะไรเลยมีไอ้องครักษ์ไอ้ลูกน้องชุดดำนั่นน่ะเก่ง
่ อืมอันนั้นน่ะเก่ง
อันนั้นน่ะอันนั้นของจริง
จริง
ชอบตรงนี้
ใช
ชอบเพ่ราะอะไร เพราะได้เห็นท่าแท้
ใช่พอได้เห็นท่าแท้ของเวิร์นเฉาไงแบบความขี้ขลาดของนางอ่ะ
เวิร์นเฉา จริงๆท่าแท้มันเราก็เห็นมานานแล้วนะ
อ๋อไม่แต่แบบว่าไม่เคยเห็นนางแบบกลัวแบบขี้ขลาดขนาดนี้ไงแบบ
<laughs> อ๋อนิสัยจริงๆ อื ม
ข้างนอกคือแบบว่าสั่งคนนั้นสั่งคนนี้สั่งฆ่าคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอตัวเองโดนบ้างอ่ะกลับกลัวอย่างเงี้ย
อืม อืมอ่าเนี่ยนี่ก็เป็น
อืม
เมสซี่ของอีกมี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 อีกได้นะเอาเอาเอาเยอะๆเลยได้ได้
best scene ของเราแล้วจริงๆก็มีอีกอันหนึ่งนะ เราชอบตอนที่ หลานจ้านอะเอายาไปใส่ให้เว่ยอิงอะแล้วก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจ
อือฮึ อื ม
<laughs> มันเป็นแบบเป็นแบบมุกเล็กๆน้อยๆของหลานจ้านไง
จริงๆ
ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นนะ
จริงๆฉากนี้คือ the best มากเลยนะ the best the best ตั้งแต่อ่าเว่ยอิงจะถอดผ้าละ
ตลก
เริ่มจากเว่ยอิงจะถอดผ้าเลย
เออใช่
เพราะว่าจะเอาลิ่มเลือดบางอย่างในตัวหลานจ้านออกมา
เอาริ่มเลือดออกอืมเพื่อให้เจ็บน้อยลง
อ่าขอขยายตรงนี้ก่อน แล้วก็เราก็ไม่รู้แหละว่ามันคืออะไร ตอนแรกเราก็นึกว่าจะจะถอดเสื้อจริงๆ
อืม <laughs>
คือพอพอเว่ยอิงจะถอดเสื้อแล้วมันแบบมันเกิดปฏิกิริยาอะไรกับหลานจ้านบางอย่างเนาะ แล้วก็เลือดพุ่งออกมา
เออ หลานจ้านก็เลือดอ้วกเลือดพุ่งออกมาเลยอ่ะ
เลือดพุ่งออกมาแต่เลือดคนดูครับ
อืม
ออกทางจมูก งงมาก คือ
เลือดเขาออกจากฝั่งปากเนาะแต่เราออกทางจมูกเนาะเป็นงง
อ่า เออ
เป็นงงจริงๆ
เช็ดแทบไม่ทัน อ่าแล้วก็ต่อมาเนาะ
<laughs>
แล้วก็เอา เอาไม้ เอาอะไรเนี่ย มาดามขา
อืม
มาดามขาแล้ว แล้วฉากที่พีคมากเลยเนี่ย คือเขาจะเอาตรงผ้าคาดหัว
อืม
มาดึงเลย ไม่ต้องพูดอะไรมากละ
ปกตินี้ผ้าคาดหัวนี่แบบใครแตะต้องไม่ได้นะจ๊ะ
ไม่ได้จ้ะ ไม่ได้เลยจ้ะ
แต่อันนี้คือแบบเป็นเหตุที่แบบ
สองครั้งแล้วนะจ๊ะ
สุดวิสัยไงคือแบบว่าเออไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากหรอกเอามาเหอะ
เออห่วง ห่วงผ้ามากกว่าขาไงเออ
ห่วงตัวเองเออ
ประมาณนี้ อันนี้คือเป็น best scene นะ
เขาก็มีกฎของเขาแหละเนาะอืม
อืม ต่อมาเป็นของผมใช่ไหม
ใช่ต่อมาเป็น best scene ของเบลนะคะ
นี่ คือจะแบบพูดจะทั้งหมดแล้วนะ best scene โอเค แต่ผมก็แอบมีบางอย่าง มีบางฉากที่แบบชอบสุดๆเลยก็คือ
อืม
ตอนที่เว่ยอิงเนี่ย โดนผลักลง ลงถ้ำมา ลงข้างล่างมาเนาะ
อืม
แล้วก็มีพวกเพื่อนๆเขาเนี่ยตามลงมา
อ๋อ
นำทีมโดยหลานจ้านมาก่อนเลย แล้วก็เจียงเฉิงคุณชายจิน
อืม
อ่า เนี่ย
คุณชายจินนี่คือไม่คาดฝันเลยนะ
อ่าพวกลูกน้องเราไม่พูดถึงเพราะว่าเขาต้องตามคุณชายหมดแล้ว
อืม
แต่ว่าเออเนี่ย พวกเขาเนี่ยลงมาหาเว่ยอู่เซียน ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยมีอันตรายอะไร
คนนั้นหายไปไหนอะที่ถือพัดอะ
คนไหนเออ เอาเป็นลมไง เป็นลม
เป็นลมแล้วคือแบบไม่ได้มาด้วยเลยใช่ไหม
เออเออเนาะ เป็นลมไม่ได้มาเลยเนาะ เพราะว่าตอนที่อยู่ในเมืองเขาท่องกฎอะไรบางอย่างนั่นแหละ
เออ
เป็นลมสลบไปใน
แล้วเขาเป็นลม
อี พีที่แล้วไง
ใช่ใช่
เออ แต่พอ พอนึกจริงก็ลืมเหมือนกันนะ เออ ถ้าอิงไม่พูดถึงเราก็ลืมไปเลย
เออเขาหายไปอ่ะ
ไอ้อะไรเนี่ย น้องเนี่ย ไอ้คุณชายเนี่ยคุณชายเนี่ย
เออคุณชายเนี่ยเออคุณชายเนี่ยหายไป
พัดเหล็กเหมือนจะเป็นลมอยู่ อยู่เมือง
อืม
<laughs> อ่ะ ต่อ เบซี่
โอเค
เขาก็ลงมา
เขาลงมา
ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีอะไรอันตรายอะไรเขาก็ลงมาแม้กระทั่ง
จะมีอะไร อืม
เอ่อ คุณชายจินจิเซียเนี่ยที่โดนหลานจ้าเนี่ยกวนไปหลาย หลายตอนหลายฉากที่เจอกันจะจะกวนตลอด เขาก็ยังลงมา เขาก็ยังแบบ เออ แบบเป็นห่วงเว่ยอู่เซียน
ตอนนี้คือแบบมันมีสองฝั่งให้เลือกแล้วไง
เออชอบในความที่ เออ ชอบที่ทุกคนเป็นห่วงกัน
<chuckles>
แต่ แต่ถึง ถึงเราจะไม่ชอบเราก็ไม่อยากลงไปเสี่ยงตายนะ
อืมเนาะเออจริง
ถูกไหม ต่อให้เราจะอยู่กับคนที่เราไม่ชอบ แต่ตรงนั้น แต่ถ้าเราลงไปเราตายนะ
ก็เสี่ยงเออ
ถ้าเราอยู่กับคนที่ไม่ชอบเรายังมีชีวิตอยู่ไง แต่เขายัง เออ ยอมลงมาดีกว่า
ยกความดีความชอบ
แสดงว่าอันนั้นน่ะ น่าเกลียดกว่า กว่าเออ
อืม
อะไรอีก นะ นี่เป็นวิธีที่แบบว่าผมชอบแบบความสามัคคีแบบว่า
<laughs>
เออ คุณชายแต่ละตระกูลเขาก็ อืม ไม่ได้แย่เหมือนเหมือนเวินเฉา
อืมไม่ได้เห็นแก่ตัว
ใช่ แสดงว่าทุกตระกูลเนี่ยมีเวินเฉานี่แหละที่เป็นตัวปัญหาละ ชัดเจนเลย
เจ้าตัวปัญหา
อืม นี่แหละคือ best scene ของผม
ได้
มีอีกนะ มีอีกเยอะเลย คือสวยงามมาก ผมว่าใน อี พี ที่สิบสามเนี่ยเป็น อี พี ที่สวยงาม อี พี หนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรแต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเยอะ
เออใช่
ใช่ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิป
ค่ะ
อี พี ที่สิบสาม นะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน อีพีที่
อีพีหน้า
สิบสี่ นะครับ
สำหรับเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อ่า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ และแล้วเราก็มีระบบสมาชิกประจำช่องกันแล้วนะคะ
เป็นการสนับสนุนช่องเอลกับบิงทางตรงนะผมโดยจะเป็นระบบสมาชิกรายเดือนเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้น
และเมื่อสมัครสมาชิกเวลาคอมเมนต์ก็จะมีน้องม่วนอีแปะต่อท้ายชื่อค่ะ น้องม่วนอีของเรามีห้าระดับค่ะ
เมื่อคุณกดสมัครสมาชิกแล้วผมคุณก็จะได้รับน้องม่วนอีเบบีไปเลี้ยงนะผมครบหนึ่งเดือนคุณก็จะได้รับน้องม่วนอีวัยใสครบสองเดือนคุณก็จะได้รับน้องม่วนอีวัยโสดครบหกเดือนคุณก็จะได้รับน้องม่วนอีวัยรุ่นครบสิบสองเดือนคุณก็จะได้รับน้องม่วนอีโตเต็มวัยระบบสมาชิกสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อนะผมและอย่าลืมมารับน้องม่วนอีไปเลี้ยงกันนะผมบ๊ายบาย